งานเข้าน้ำเพชร ฏีญาภาถูกโยงข่าวฉาวนางงามนกต่ออุ้มหนุ่มจีนเรียกค่าไถ่ จากกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าแจ้งความว่าเพื่อนคือนายหวัง ชาวจีน ได้หายตัวไป โดยมีคนติดต่อกลับมาว่าถ้าโอนเงินแล้วจะปล่อยตัว กระทั่งสืบทราบว่านายหวังเคยคบหากับน้ำเพชร นางสาวเพชรลดาแสงสกุลอดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทั้งคู่คบกันมาเป็นระยะกว่า1 ปีก่อนจะเลิกรากันไป3 เดือนแล้วกลับมาคบกันอีกครั้ง โดยฝ่ายหญิงทราบว่านายหวังมีเงินและทรัพย์สินมาก จึงวางแผนกับแฟนใหม่พร้อมพวกรวม6 คน จับนายหวังยัดใส่กล่องไปเรียกค่าไถ่กว่า4 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดตำรวจจับกุมน้ำเพชร พร้อมแฟนหนุ่มใหม่ได้แล้ว ล่าสุดทำเอาทางด้านน้ำเพชร ฏีญาภามิสเอิร์ธไทยแลนด์มิสเอิร์ธไทยแลนด์ 2019-2020 ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กกลางดึกหลังมีข่าวจับอดีตนางงามโดยยืนยันไม่ใช่ตนคนละน้ำเพชรกัน โดยระบุข้อความว่า โอ้ยไปกันใหญ่แล้วนางงามที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่าหนูชื่อน้ำเพชร ฏีญาภา ไม่ใช่ คนละคนค่ะ หนูมีมงตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทยไม่ใช่นางงามจังหวัด เพราะฉะนั้นจะมาลง น้ำเพชรนี้ไม่ได้ แก้ข่าวด่วน พร้อมกันนี้น้ำเพชรยังโพสต์ต่อในคอมเมนต์ด้วยว่า กูจะบ้าตายรายนาทีและบอกด้วยว่า ตนเองสวยและรวยมากไม่ได้คิดจะจับใครมาเรียกค่าไถ่ มีแค่จะจับมาหอมแก้ม ขณะที่แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความเห็นด้วยว่า แวบแรกหนูคิดว่าเป็นพี่ ดีนะที่เห็นโพสต์นี้คิดไปแล้ว จริงค่ะ ลงข่าวตกใจมาก นางงามน้ำเพชรคิดถึงพี่คนเดียวค่ะ